ในคาบเรียนวิชากฎหมายนะครับ โดยเฉพาะ ในคาบแรกๆเนี่ย นะส่วนใหญ่เนี่ยท่านอาจารย์ผู้บรรยายหรือท่านอาจารย์ผู้สอนมักจะมีคำถามกับนักศึกษาหรือผู้เรียน นะเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับว่า อ้าวนักศึกษารู้ไหมว่ากฎหมายคืออะไร กฎหมายมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ ผมว่าหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็คงจะก็ตอบได้นะคำถามนี้นะฮะ นะก็คงอาจจะตอบว่ากฎหมายก็คือข้อบังคับของสังคมที่มีสภาพบังคับ นะทำนองอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจะตอบให้มันลึกซึ้งจริงๆนะตอบให้มันครอบคลุมจริงนะครับ มันก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่า ความหมายของกฎหมายนะครับมันจะต้อง ตอบออกตามลักษณะของกฎหมายซึ่งโดยปกติแล้วลักษณะของกฎหมายเนี่ย มันจะถูกแบ่ง ออกตาม วัตถุประสงค์ของการนำไปใช้นะฮะออกมาเป็น2กลุ่มด้วยกัน กฎหมายกลุ่มแรกเขาเรียกว่ากฎหมายตามเนื้อความ นะฮะหรือมันมาจากภาษาอังกฤษตรงกับภาษาอังกฤษใช้คำว่า mandatory laws คำว่า mandatory มาจากคำว่า mandate mandate ก็คือหมายถึงการบังคับ นะเหมือนคือกฎที่ใช้บังคับในทำนองแบบนี้นะครับ กับอีกอันนึงเขาเรียกว่ากฎหมายตามแบบพิธีหรือว่า process law ก็หมายถึงว่าเป็นกระบวนการเป็นกฎหมายที่กำหนดกระบวนการอะไรบางอย่าง process ก็แปลว่ากระบวนการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะตอบคำถามว่ากฎหมายคืออะไรเนี่ยมันก็เราก็ต้อง มองก่อนว่ากฎหมายเนี่ยมันถูกแบ่งออกมาเป็น 2 ลักษณะนะ คือกฎหมายตามเนื้อความแล้วก็กฎหมายตามแบบพิธี ทีนี้กฎหมายตามเนื้อความเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะของกฎหมายที่แยกย่อยลงมานะประกอบกันอยู่ด้วยประมาณสัก5ข้อด้วยกัน ข้อที่1นะครับสิ่งที่จะเป็นกฎหมายตามเนื้อความได้จะต้องเป็นกฎเกณฑ์ระหว่างคนกับคนหรือคนกับสังคม นะฮะ ก็คืออันดับแรกเลยคือกฎหมายตามเนื้อความก็คือต้องเป็นกฎหมายที่ ว่าด้วยเรื่องของการกำหนดกฎเกณฑ์ระหว่างคนด้วยกันในสังคมนะฮะกับคนกับสังคม หลักเกณฑ์ที่2ก็คือไอ้หลักเกณฑ์ที่ว่านี้นะครับไอ้กฎเกณฑ์ที่ว่านี้มันจะต้องออกมาโดยสิ่งที่เรียกว่ารัฐาธิปัตย์ คำว่ารัฐาธิปัตย์แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็หมายถึง ผู้ถือครองอำนาจรัฐนะครับ นะก็คือใครถือครองอำนาจรัฐหรือว่าใครเป็นผู้ใช้อำนาจรัฐ อยู่ณขณะนั้นเนี่ยจึงจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ออกไอ้สิ่งที่เรียกว่ากฎหมายได้ นะครับดังนั้นนะกฎหมายเนี่ยลักษณะที่2ก็คือนอกเหนือจากกฎเกณฑ์ของใช้กับคนกับหรือคนกับสังคมแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องออกมาจากผู้ถืออำนาจรัฐาธิปัตย์ ในปัจจุบันก็ถ้าเราคุ้นเคยก็อย่างเช่นต้องออกจากอะไรครับถ้าเป็นประเทศไทยก็เราออก จากสภาใช่ไหมฮะ นะเพราะว่าสภาเป็นผู้ ที่กฎหมาย กำหนดว่า มีหน้าที่ในการอะไรฮะในการออกกฎหมายนั่นเองนะครับ หลักเกณฑ์ข้อที่ 3 ก็คือว่ากฎหมายนั้นจะต้องเป็นกฎเกณฑ์ที่มีลักษณะเป็นคำสั่ง และก็ไม่เลือกปฏิบัติ นะฮะกฎหมายนั้นจะต้องลักษณะเป็นคำสั่ง คือคำสั่งให้ประชาชนหรือคนในสังคมนั้นปฏิบัติตาม 1 2 3 4 5อะไรก็ว่ากันไป นะครับและที่สำคัญก็คือไม่เลือกปฏิบัติ ก็คือไม่ใช่เลือกปฏิบัติกับในกนะแต่ว่าให้ในขอปฏิบัติได้อะไรเงี้ยไม่ได้ นะครับถ้ามันไม่ได้มีเหตุพิเศษจริงๆที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับโดยหลักแล้วเนี่ย กฎหมายจะต้องเป็นเรื่องของคำสั่ง ก็คือสั่งให้ทำแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติด้วย หลักเกณฑ์ข้อที่ 4 ก็คือกฎหมายนั้นจะต้องเป็นกฎเกณฑ์ที่สามารถใช้บังคับได้ตลอดไป ก็คือโดยหลักแล้วเวลามันออกมาเป็นกฎหมายแล้วนะครับ มันจะต้องใช้บังคับได้นะฮะยกเว้นว่ามันจะเป็นกรณีที่กฎหมายที่เขาใช้เฉพาะบางกรณีเขาก็จะเขียนไว้บอกว่าให้ใช้ได้ถึงวันนี้ถึงวันนี้นะ แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้ได้ตลอด นะไม่ใช่ว่าใช้ได้บ้างไม่ใช้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น นะครับหรือว่าถ้าเกิดมันเก่าแล้ว ก็อาจจะต้องไปออกกฎหมายใหม่ขึ้นมาเพื่อยกเลิกอันนี้ นะฮะมันต้องเป็นกระบวนการอย่างนั้นไปนะครับส่วนหลักเกณฑ์ข้อที่ 5 ก็คือที่สำคัญมากเลยคือจะเป็นกฎหมายได้จะต้องมีลักษณะมีสภาพบังคับและมีบทลงโทษ ก็คือพอเป็นคำสั่งแล้วนะฮะแต่ถ้าไม่มีบทลงโทษ ไม่มีสภาพบังคับมันก็ไม่มีประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายตามเนื้อความหรือ mandatory law เนี่ย มันจะเป็นกฎหมายลักษณะนี้ได้มันจะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ 5 หลักนี้นะครับยกตัวอย่างนะเอาของในประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างกฎหมายที่เป็น mandatory law ก็คืออย่างเช่น พวกประมวลกฎหมายต่างๆ อย่างเช่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายอาญา อย่างประมวลกฎหมายอาญาที่ชัดมากนะครับคือกำหนดโทษต่างๆ ไว้ด้วย ถ้าคุณทำนู่นทำนี่ฮะถ้าคุณไปทำร้ายร่างกาย คุณไปฆ่าคนคุณไปลักทรัพย์พวกนี้มันมีความผิดนะครับก็จะกำหนดโทษไว้และต่างๆ หรือถ้าในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะครับมันก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไปทำสัญญากับใครแล้วผิดสัญญา คุณจะต้องถูกฟ้องร้องนะต้องมีการจ่ายต้นเงินจ่ายดอกเบี้ยอะไรกันพวกนี้เป็นต้นนะครับ หรือในรูปแบบของพระราชบัญญัติต่างๆ ที่มีการกำหนดโทษ อย่างเช่น พระราชบัญญัติจราจรนะขับรถฝ่าไฟแดงอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีโทษถูกปรับนะ พวกนี้เป็นต้นนะครับ หรือพระราชบัญญัติต่างๆ ที่เขากำหนดโทษไว้ให้เราถ้าเราทำผิดมันก็ต้องมีการ ได้รับโทษตามนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นโดยลักษณะกฎหมายที่เรามักจะคุ้นเคยกันมักจะมีลักษณะเป็นกฎหมายตามเนื้อความเนี่ยนะครับ แต่อีกอันนึงนอกเหนือจากนั้นมันจะมีกฎหมายอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากฎหมายตามแบบพิธีหรือ process law ไอ้กฎหมายตามแบบพิธีเนี่ยนะครับโอเค โดยพื้นฐานเนี่ยมันอาจจะ copy ไอ้กฎหมายตามเนื้อความนี้ไปได้ส่วนหนึ่งแต่มันจะมีจุดที่มันไม่เหมือนกับกฎหมายตามเนื้อความก็คือ กฎหมาย process law เนี่ยนะครับมันจะเป็นกฎหมายที่ไม่ได้มีการระบุข้อบังคับ ไม่ได้มีการบทกำหนดโทษอะไร นะครับ เพราะเขาใช้กฎหมายชนิดนี้ในการดำเนินกิจการบางอย่างของรัฐ มันไม่ได้ออกมาเพื่ออะไรครับ เพื่อบังคับใช้กับคนหรือบังคับให้คนทำอะไรแต่อย่างเงี้ยนะฮะแต่มันเป็นเรื่องของการกำหนดกระบวนการต่างๆ ของรัฐให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นแหละนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีของประเทศเนี่ย นะอันนี้เป็นกฎหมายใช่ไหมฮะเพราะเป็นพระราชบัญญัติแต่ลักษณะของพระราชบัญญัติชนิดนี้มันเป็นเรื่องของการเลยครับกำหนดหมวดหมู่งบประมาณการใช้ของแต่ละกระทรวงทบวงกรมนะก็จะกระทรวงนั้นจะใช้เท่าไหร่กระทรวงนี้จะใช้เท่าไหร่อ่ะเขาต้องเอาร่างมาแล้วก็ไป defend กันหรือว่าไปต่อสู้กันในสภานะครับว่าฉันต้องการได้งบประมาณเท่านี้ปีนี้อะไรอย่างนี้นะครับในสภาเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ฉันว่าเธอไม่น่าจะได้นะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายพอมันตกผลึกปุ๊บมันก็จะร่างมาเป็นพระราชบัญญัติที่เรียกว่าพระราชบัญญัติร่างบัญญัติงบประมาณนะครับ แล้วมันก็จะเอากฎหมายตัวนี้ไปกำหนดการจ่ายงบประมาณต่างๆซึ่งมันก็สังเกตว่ามันก็ไม่ได้มีโทษหรือข้อบังคับอะไรต่างๆนะฮะแต่มันเป็นเรื่องของกระบวนการการใช้งบประมาณของรัฐเท่านั้นเองหรืออีกอันนึงตัวอย่างก็คือว่าพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมการยกระดับจากกรม เป็นอะไรฮะเป็นทบวงเป็นกระทรวงอะไรต่างๆพวกนี้กระทรวงนี้ต้องมี องคาพยพอะไรบ้างพวกนี้นะครับต้องมีใครเป็นเจ้ากระทรวงใครรับผิดชอบอะไรพวกนี้เขาจะเขียนไว้ในพระราชบัญญัติพวกนี้ซึ่ง มันมีลักษณะเป็นกฎหมายที่ไม่ได้มีข้อบังคับหรือบทกำหนดโทษอะไรแบบกฎหมายตามเนื้อความ นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเราจะตอบเดี๋ยวนี้เราจะตอบว่ากฎหมายคืออะไรหรือมีลักษณะอย่างไรก็ต้องตอบตามนี้นะครับ